ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับ ร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะฮะ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ เป็น แบลงค์กัน ปืนเสียงเปล่าจากค่าย Retay นะ ตัวนี้จะเป็น Retay บาเร็ตต้า M แปดสี่ สเกลหนึ่งต่อหนึ่ง สมจริงนะครับ มี magazine มาให้ สอง ตัวครับ แล้วก็มีหัวต่อผู้มาให้ วัสดุก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ สีเงินเงาโครเมียมสวยมาก ได้ marking นะครับผม marking ก็สมจริงนะครับบาเรต้าตรงนี้นะฮะ ตัวสไลด์เปิดโล่งนะครับ จึงทำให้ปืนรุ่นนี้ยิงไม่ติดขัด มีศูนย์เล็งหน้าหลังมาให้ ขอล้างปลอกอยู่ด้านข้างเป็น สอง ชั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว takedown มีระบบ safety มาให้นะครับ คนที่ถนัดซ้ายนะครับ สามารถขึ้นจากฝั่งขวาได้เช่นกันนะครับตรงนี้นะ safety ของเขาถนัดซ้ายขึ้นจากฝั่งขวาได้ ถนัดขวาก็ขึ้นจากฝั่งซ้ายได้เช่นกันนะครับ มีสามารถยิงระบบ double ได้นะครับเนี่ยเหนี่ยวไกนกสับทำงานนะครับ double ได้ซิงเกิลได้นะฮะ เป็นปืนที่ดูสมจริงนะครับ ขนาดกำลังดีประมาณหนึ่งฝ่ามือนะฮะลำกล้องตันนะครับ ใช้กับกระสุนเก้ามม พี เอ เค แบบนี้นะครับ ซึ่งจะไม่มีหัวกระสุนนะ มีแต่เสียงเปล่าที่เสียงเหมือนกับปืนจริงเท่านั้นนะฮะ บรรจุได้ สิบบวกหนึ่งนัดนะครับผม ใส่ magazine เข้าไปนะครับ เวลาใช้งาน จากนั้นเราก็ขึ้นลำ ปล่อยกระสุนเข้ารังเพลิง เหนี่ยวไกนะครับ เป็น semi-auto ป้างป้างป้างนะฮะ เมื่อลูกหมดก็สามารถค้างสไลด์ได้ เราก็จะมีการคัดปลอกแบบนี้นะฮะ ลูกหมดค้างสไลด์ได้ สนใจก็สามารถสอบถามสั่งผ่านทาง Line ได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังมีของอยู่ครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อน Line ได้เลยนะครับ